35 ปีในการที่เป็นอาจารย์และเวลาที่เกษียณก็ใกล้มาถึง ชีวิตที่ได้อยู่ในเพาะช่างมีความผูกพันอย่างมากตั้งแต่เรียนจนกระทั่งได้ทำงานที่นี่เป็นความภูมิใจที่ดิฉัน ภูมิใจในตัวเองมากที่สุด และเวลาทำงานเป็นอาจารย์ได้สั่งสอนนักศึกษามันเป็นความประทับใจที่ไม่รู้ลืม และความผูกพันของเราในเพาะช่างพี่น้องรักกันมีความอบอุ่นเหมือนกับเป็นอยู่บ้านหลังหนึ่งของเราเสียดายเวลาที่กำลังจะหมดไป
ผมก็เริ่มรับราชการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 39 ปีกว่าๆภาคภูมิใจที่ เป็นอาจารย์มาถึงเกือบ 40 ปี ได้สอนหนังสือแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดีช่วยเหลือกันในการทำงาน ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรหรือมีสถานการณ์อย่างไรก็ช่วยกันแก้ปัญหามาตลอด
วิทยาลัยเพาะช่างนั้นเหมือนครอบครัว เหมือนบ้านบ้านหนึ่งหลังหนึ่งหลังที่สองนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเรียนมาปวสปี 1 ปี 2 และปริญญาตรีปี 1 ปี 2 ก็ 4 ปี แล้วสอบบรรจุได้ก็อยู่ที่นี่มา 37 ปี เพราะนั้นผมอยู่วิทยาลัยเพาะช่างนั้นทั้งหมด 41 ปีนะครับ แล้วก็ดีใจที่ว่าคณาจารย์บุคลากรทั้งหมดนะครับ เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันนะครับ
ตั้งแต่เริ่มได้มาอยู่เพาะช่างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 อยู่ในโรงเรียนศิลปะมีความสบายใจนะคะ ลักษณะในการทำงานรู้สึกว่ามันไม่เคร่งเครียด แต่เรานั้นคือไม่ได้จบทางศิลปะ โอกาสดีที่มาอยู่ในเพาะช่างคือเป็นอาจารย์ศิลปะนะคะจนมาถึงอยู่เกษียณคือมีความเต็มใจและก็ภูมิใจมากค่ะ
ครอบครัวมีความสุขและเจริญขึ้นเยอะ มีลูกก็เรียนจบได้บ้านได้ช่อง แต่ผมไม่อยู่เพาะช่างแล้วผมไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็อาจารย์เจ้าหน้าที่ก็รักกันชอบกันอยู่อย่างเงี้ย อยู่ในแบบฉันพี่ฉันน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้น เพื่อนร่วมงานก็รู้จักสนิทชิดเชื้อกันให้อภัยซึ่งกันและกันมาตลอด
คือขอขอบคุณ หน่วยงานกบบ.ที่ให้ผม ได้มาอยู่ที่ ราชมงคลแล้วผมก็ย้ายมาอยู่ที่เพาะช่าง ผมก็ภูมิใจทุกสิ่งแหละที่ให้เพาะช่าง ได้รู้จัก ได้หลายอย่าง ผู้ใหญ่ ศิลปินแห่งชาติหลายท่าน มีความประทับใจ
ได้เข้ามาทำงานในสถานที่คือวิทยาลัยเพาะช่างนี้นะครับ ตั้งแต่พ.ศ. 25 ก็อายุงานก็ตกประมาณ 38 ปี ถ้าไม่มีจุดนี้ผมก็คงไม่มานั่งอยู่ณตรงนี้ และวันสุดท้ายที่เกษียณอายุในครั้งนี้นะครับ ผมดีใจและก็ภูมิใจที่ได้รับใช้คำว่าวิทยาลัยเพาะช่างครับ
ก็ยังมีเรื่องที่จะต้องขอฝาก น้องๆซึ่งเป็นทั้งอาจารย์และเป็นทั้งบุคลากรที่อยู่ในมหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์เรานะครับอยากให้เห็นการพัฒนาทำให้มหาวิทยาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศให้ได้อย่างปฏิฐานของที่เราตั้งไว้นะฮะช่วยกัน ทำให้มหาวิทยาลัยเราเจริญก้าวหน้า
ก็อยากฝากให้ น้องๆร่วมกันพัฒนามหาวิทยาลัยของเราให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าทำงานด้วยความเข้มแข็งและรักสถาบันให้มากมีความเหนียวแน่นอย่าแตกแยกกัน
สิ่งที่อยากจะฝากนะครับ คือให้ยอมและก็รับ ในสิ่งที่จะพัฒนาใหม่เช่น เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะครับศตวรรษที่ 21 นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบอุตสาหกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับยอมรับในสิ่งที่สามารถที่จะพัฒนาของ มหาลัยและวิทยาลัยเพาะช่างให้เจริญขึ้นต่อไปนะครับ
กับความสามัคคีนะคะในหน่วยงานเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะคะและปัจจุบันเทคโนโลยีก็มีการสื่อสารที่ดีและก็ทันสมัยเพราะฉะนั้นฝากให้น้องๆหรือครูอาจารย์รุ่นหลังนะช่วยใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารนั้นให้ทันต่อเหตุการณ์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกของผมนะฮะคือ อยากให้ทำงานร่วมกันแบบเป็นหมู่เป็นคณะ ไม่อยากให้แบ่ง ชั้นวรรณะอะไรเงี้ยอยากเป็นพี่น้องกันอะไรกันเงี้ยฮะ ก็ อยากให้เป็นเช่นนั้นนะฮะ
น้องๆรุ่นหลังเป็นนักการหรือเจ้าหน้าที่อะไรอาจารย์เงี้ยก็ ช่วยกันทำงานรักกันกลมเกลียวเขาไว้อะไรเงี้ยมันเสมอภาพเสมอต้นเสมอปลายอะไรเงี้ยก็รุ่นน้องก็เจ้าหน้าที่หรือพะโลงนี่ก็น้อยลงน้อยลงก็อยากให้ ช่วยกันนะช่วยกันทำงาน ได้พอช่างได้ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะ
อยากจะฝากกับน้องๆรุ่นหลังๆขอให้สมัครสมานสามัคคีกัน ช่วยกันทำงานเพื่อความเจริญก้าวหน้าของ พ่อช่างของเรา
คือทุกคนที่เข้ามาในสถานที่นี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่น้องกัน เพราะเราคือองค์กรเดียวกันนะครับ มีอะไรก็ให้รักใคร่สามัคคีผิดอะไรนิดหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับผมขอบคุณครับ
เริ่มว่าไงดีอะ ก็ ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล นะฮะ แล้วก็ขอบคุณ ผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัย ที่ให้ผมได้ ทำงาน นะได้ร่วมงานกับท่าน สิ่งที่จะฝากให้กับ รุ่นหลังๆก็คือว่า ขอให้รักมหาวิทยาลัยให้ถึงที่สุด ขอบคุณครับ